โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาเปิดคลิปแบบนี้หลายคนก็จะรู้นะฮะ นั่นแหละครับเรามาเปลี่ยนชื่อกันอีกแล้ว ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของโรคระบาดโควิดนะครับ เราเอาชื่อโอเคนะฮะเราจะชื่อว่าใส่ผ้าปิดปาก เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่ดูง่ายๆปกติหน่อย นิดนึง โอเคเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสุ่มหาคนกันเลย ห้องนี้ได้ไปเล่นไหมครับ
เล่นเล่นค่ะเล่น
เล่นหมดไรอ่ะ เฮ้ยใครเข้ามา อันนี้เพื่อนเธอใช่ไหม
เสียงเหมือนพี่เอกเลย
ไม่ใช่พี่เอก
ทำไมเสียงเหมือนไง
อ๋อ โอเค เสียงเหมือนง่วงนอนอ่ะ
เราร้องไห้อยู่ไม่ได้ง่วง
เอ้าเธอร้องไห้ทำไม
อยากร้อง
เอ้าใครกล้ามาทำเธอเสียใจฮะ เธอบอกเราดิ
เฮ้ยถ้าบอกไปมันก็ดูงี่เง่าปะวะ
อ๋อแบบว่าแฟนอย่างนี้เหรอแฟนทำเสียใจ
อ่านนิยายมา
เอาอ่านนิยายมาอ๋อโอเค ก็นึกว่าอะไรโดย
แป๊บนึงคือสองคนนี้ออกไปก่อนไหมอะคือเพื่อนเขาจะเข้าอะ
อ้าว เดี๋ยวเราออกให้
ไม่ ไม่ได้ไม่ต้องออกเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาอะไรวะเราต้องเสียสละดิเพื่อนมากี่คน
มาคนเดียว
เพื่อนมาคนเดียวโอเคโอเค
แล้วมันไม่มาสักทีเนี่ย
ไม่ยอมมาสักทีเนี่ยเพื่อนเนี่ย
FC ใช่เหรอใช่อะจำได้พี่เอกเสียงเหมือนอันนี้แหละ
FC จำไม่ FC มั่วเนี่ยถ้าพี่เอกเขาเสียงอีกแบบอันนี้ไง
เขาคือคนดัง
ไม่ต้องพูด
เขาคือคนดัง
ไม่ต้องพูด
เขาคือคนดังแบบ
ยังไม่จบอีก อย่าเดินตามอย่าเดินตาม เดินตามได้ไงวะน่ะ ทำไมเพื่อนเธอไม่พูดอ่ะ เธอชื่ออะไรเบอร์2อ่ะ
ชื่อปูค่ะ
ฮะ
ปูปอปาสระอูปู
ชื่อปู แล้วเพื่อนเธอชื่ออะไร
ชื่อดิวค่ะ
ชื่อดิว
ใช่
ไม่เห็นได้ยินเสียงดิวเลยน่ะ
อ่ะรอดิวได้ยินไหม
ดิวได้ยินเปล่า เอาพาทำไมไม่พาลงฮะเป็นหัวห้องอ่ะ ดิวพูดว่าอะไรนะดิว
มันมองไม่เห็น
กินไหนตามอยู่
ฮะพูดชัดๆหน่อย แหกปากเลยลูก
กินน้ำอยู่
อ๋อกินน้ำอยู่โอเคครับ
โอ๊ยมันมองไม่เห็นทางอะ
เอา เรามองเห็นความรักที่เรามีให้ไหม
กูว่าใช่
ไม่ใช่มันใช่อะไรเท่านี้วะ ลงอะไรเนี่ยลงหอนาฬิกาจะได้มีเวลาให้กันใช่ไหม
โอ้ยมองไม่เห็นทาง
มองไม่เห็นทางอีกเหรอ แสดงว่าปิดตามองใช่ไหม
อะไร
แล้วเธออายุเท่าไหร่
อายุ14ค่ะ
อายุ14เราดิวอ่ะ
เพื่อนกันเนาะเพื่อนกันก็อายุเท่ากัน
อ๋อเพื่อนกันอายุเท่ากัน
โอ้ยมันมองไม่เห็นทางโอ้ยมันตาม
มองไม่เห็นทางมันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไง
<laughs> ก็มันมองไม่เห็นอ่ะ
ยังไงว่ามองไม่เห็นทำไมโทรศัพท์เป็นไร
คือน้ำตามันบังตามันมองไม่
<laughs> น้ำตาอ๋อน้ำตาแบบ มันบัง ก็เช็ดน้ำตาหน่อยดิ
ก็มันเค็มแล้ว
เนี่ยใครให้ไปอ่านนิยาย
ก็มันทะเลาะกับแฟนก็ไปอ่านนิยาย ก็เรียบร้อย
เอาทะเลาะกับแฟนก็เลยไปอ่านนิยาย
ไม่อ่านนิยายแล้วก็ อะไรสักอย่าง
โอเคนั่นแหละไปช่วยดิวก่อนดิวจะตายแล้วน่ะ ขำทำไมขำทำไมดิวจะตายขำอ่ะ เพื่อนจะตายมานั่งขำเฉย ยังไม่จบอีก นะ ดิวดูแลเพื่อนด้วยนะ ยังไม่จบอีกโอ๊ย เอาดิวโดนอะไรเนี่ยฮะ ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครบอกธงบอกทิศเลยเนี่ย อ๋อเห็นละ
ก็ยังไม่รู้ กันโอ้มันยิงเขาคนเดียวเหรอวะฮะไม่มีคนอื่นเหรอ
มันอยู่บนป้อมครับทิศ SE ระวังด้วย นั่นไง
ชื่ออะไรอ่ะชื่อ
อันนี้คือถามใคร
อะไรเหรออ่ะ ก็คุยกันอยู่สองคนเขาไม่คุย
<laughs> อ๋อชื่อไบร์ทชื่อไบร์ท
เดียวอยู่
อะไรนะพูดดังๆหน่อย
เดียวมีนี่เดียว
อ๋อดิวมานี่เนี่ยพูดดังๆแบบนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวป้าเอาค้อนมาทุบแล้วเด้อ
จะได้ยินกัน อะไรนะเอาค้อนมาทุบ
ไอ้ป้าข้างบ้านจะถือค้อนมาทุบแล้ว
แบบว่าค้อนเอาไว้ทุบแต่รักนายจุ๊บๆเอาไว้เธอ
เก็บไว้เถอะ
มุกไม่ฮา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนายอ่ะ เห็นไหมยิ่งพูดดอกเขายิ่งขำ แน่ เส้นตื้นนะเราอ่ะ พูดอะไรก็ขำเว้ย มาแล้วมาแล้วไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดโอ้ เอาเฮ้ย
สุ่มอะไรวะมันมองไม่เห็นทางอ่ะ
หลบไว้หลบไว้
โอ้ยมอง
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะรายงานไปยิงไปให้มันยิงตายจะไปอะไร
อะไรนะพูดจะชัด
จะไปรายงานมันจะ report มันยิง
โอ้ยเป็น report เขาได้ไงเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เอามันยิงหัวเอาแค่ไหนเอ้ยยิง
ยิงหัวก็ยิงได้โอ้
<laughs>
ไม่มีกฎห้ามยิงหัวซะหน่อย
เอาก็วันนี้หนูตายก็รายงานมาสิ
เนี่ยคนแบบนี้ สู้เขาไม่ได้ก็ไป
ทำไม
report
ไม่จะ report ชื่อมัน
อ๋อ report ชื่อมัน report ชื่อมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ
ใช่ ชีดตึงตึงมากตัวเติมพลัง
ไปดีครับโอ้โห
สู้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 
นี่เป็นไงล่ะครับ
เย้ ไอ้เหี้ย
โคตรโหดอะครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย
เฮ้ยอย่าชมดีเคินนะ
โอ้ย
ถึงกับโอยอีกแล้ว
เดี๋ยวรายงานพี่ดีกว่าพี่ทำ
เดี๋ยว เราทีมเดียวกันเนอะ
โอ้พี่เก่งมาก
ยังยิงมันไม่ตายเลยใจเย็น จะเชียร์เก่งไปไหนวะเนี่ย
พี่เก่งมากพี่มากมากเลย มาแล้วพี่มาแล้ว เออ
<laughs> มาแล้วก็ตาย
พี่อายุเท่าไหร่พี่อายุ18เหรอ
ใช่ รู้ได้ไงเนี่ย
สักอย่างแหละพี่คือเหมือนเจอใน TikTok กระทุย TikTok TikTok ไม่มีใครเข้ามาอีกแล้วเหรอพี่ไม่มีเพื่อนเหรอ
ติ๊กกระตอกว่ะ ไม่มี
เพื่อนไม่ครบเหรอ
ใช่เพื่อนไม่ครบแบบว่านัดกันมา4 คนแต่เพื่อนมาแค่3 คน
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เพื่อนไม่ครบไง มองเห็นทางยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วโอเค จะได้เล่นได้สักที
เล่นไม่ได้เหมือนเดิม
เอ้า
แต่ ไม่มีใครเอานกมาเลย
ก็เราไม่ชอบนกไง
ทำไมอ่ะนกน่ารักนะ
น่ารักไม่เท่าปูหรอก
ก็เพิ่งรู้เหรอพี่
อ๋อใช่เพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้ว่ามันลงก่อนเราไปละ เฮ้ยตรงนี้ก็มี
มีอะไรอ่ะ
ศัตรูครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งหมอบแล้วครับหมอบแล้ว
พี่อยู่จังหวัดไหน
อยู่ขอนแก่น มาหาอะไรโอ้
ใช่เหรอ
หาซะเสียงดังเลย
ไม่ใช่เหรอหนูก็อยู่ขอนแก่น
เฮ้ยอยู่ขอนแก่นคนบ้านเดียวกันตัวนี้โอ้ย คือบอกแต่แรก
อุ้ยค่ะคนแบบเดียวกัน
โอ้ยมาคงมาเขินอะไร
อุ้ย อยู่อำเภออะไรอ่ะ
ไม่บอกดอก ถ้าบอกแล้วจะมาหาไหม
อ๋อก็อยากรู้ไงแกไป
อ๋ออยู่ชุมแพครับ มาหาอะไรอีก อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อยู่ชุมแพ
จริงเหรอพี่ล้อเล่น
เอา
อยู่อย่าบอกนะอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่ชุมแพศึกษา
นั่นไงโอ้โห
เอาพี่อยู่ชุมแพจริง พี่ตอแหล
จริงดิโอ้โหยิงมันก่อนครับยิงมันก่อนไอช่วยดิวก่อนครับ ดิวจะตายดิวจะตาย
พี่จะตาย รู้จักผมไหม
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีพี่ไม่ตายหรอกมีพี่ไม่ตายหรอก
ขอยาหน่อย
เดี๋ยวพี่ชาร์จ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีพี่ไม่ตายหรอก
ทำไมมันยิงอยู่คนเดียวอะ
หลบไว้หลบไว้
ฮะ โอ้ยพี่ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว ไม่มียาไม่มียาเดี๋ยวไปฆ่ามันเอายา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หลบตกตรงนี้เดี๋ยวพี่อ้อมไป
พี่มันอยู่หัว
แป๊บหนึ่ง มันอยู่ตรงไหนนะ
มันอยู่หัว
มันอยู่หัว
หัวมันอยู่หัว
หัวอ้อมอยู่ตรงหัวนี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่
ใช่ใช่
มันบ่ตายเด้มันบ่ตายเด้บัดเนี่ย เอาจังใส่ล่ะ
แต่ตาใคร
เจาะไอวอเจาะไอวอ
โอ้ยมันเอาได้
แต่ เฮ้ยทีมเราไม่ตายว่ะ
โอ้ยเพื่อนทำใจดีๆไว้
ทำใจดีๆไว้ หรือว่าจะทำใจไม่ให้รักเธอ
เล่นเกมไปเถอะ
เอาโอเค
ทำไมพี่ตั้งชื่ออะไรเสร็จครับ
เอาเราก็ช่วงโควิดไง เราก็ต้องป้องกันโควิดดิ
ป้องกันโควิด
แบบว่าป้องกันโควิดอะต้องใส่ผ้าปิดปากแต่เราชอบเธอมากอย่าปิดใจนะ
โอ้ยยังไม่ได้เปิดเลย
อ้าว ก็เลยบอกว่าอย่าปิดใจเซ น้องดิวไม่พูดเดี๋ยวพี่ไปถึงโรงเรียนเลยนะ
ตอนนี้ดิวอยู่บ้าน
ดิวอยู่บ้านเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้โรงเรียนอะ เจอกันตรงไหนดีสนามบาสไหม
เฮ้ย
ทุกโรงเรียนก็มีสนามบาสไม่ใช่หรอวะ
ใช่
ขำขำมันวิ่งมาแล้ว โอ้โหยิงไม่โดนสักอ้าว
มีคนร้านหนู
ไม่พี่ยิงหัวเลยนะ
ใช่ พี่หัวมันก็คือร้านนั่นแหละมันแค่ฟุกไปดู
โอเคขอโทษ
สนามบาสอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าโรงเรียนน่ะ มอบ
เล่นเกม
สรุปเจอไหมสนามบาสอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนทำไมตอนจะชวนคุยมันมีคนมาตลอดเลยวะเนี่ย
โอ้ยพี่ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเค อ่า แต่ขอโทษเมื่อกี้
เอา พี่ชักกระสุน
พี่มาช่วย
เอาหมดตีเฉย
มียาใช่ไหมเพื่อน
ใครพูดใครพูด
นะ
อ๋อเบอร์4พูดว่าไงว่าไง
มียาไหม ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
โอ้ยอยู่กันกี่คนนะเจ้าเนี่ยอยู่โอ้จะคนเนี่ย
ขอยาขอยาเพื่อน
เรามีศูนย์กล่องเรามีศูนย์กล่อง มันเหลือ2ตัวครับแต่ว่า
มันอยู่แถว โอ้ยลงมา ช่วยใครก็ได้ช่วยอยู่ด้านล่าง
พี่ดูให้อยู่
ล่างแล้ว
เฮ้ยตัวนี้เจ็บครับตัวนี้เจ็บอยู่ใน
นานมากเลยพี่
เฮ้ยโดนหัวอยู่อ้าว ยิงมันทุกคนยิงมันปูยิงมันสู้ๆพี่รู้ว่าปูทำได้แน่นอน ระดับปูแล้วอะนะ ปูยิงมันก่อนมีไอ้วอลหรือเปล่าตั้งไว้ปิดทางนั่นแหละเราโดนวงตาย เฮ้ยเราไม่โดนวงตายได้ไงเนี่ยโอ้โหปู โอ้โดนวงตาย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ